กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปตามรอยวัดศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5ภาค จะมีวัดอะไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ วัดแรกที่จะชวนไปเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของทางภาคเหนือตอนล่าง เมื่อใช้หลักการของการพยากรณ์อากาศ สภาพเศรษฐกิจและสังคม วัดแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนกรุงสุโขทัย หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า วัดใหญ่ เป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิม ตามที่ปรากฏบนหลักศิลาจารึกสุโขทัยว่า พ่อขุนศรีนาวนำถมทรงสร้างพระทันธาตุสุคนธเจดีย์และยังมีปรากฏในพงศาวดารเหนืออีกว่า ในราวพุทธศักราช 1900 พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกทรงเป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงสุโขทัย ทรงมีศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังได้ทรงศึกษาพระไตรปิฎกและคัมภีร์ศาสนาอื่นๆ จนช่ำชองแตกฉาน หาผู้ใดเสมอเหมือนได้ยาก พระองค์ได้ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน มีพระปรางอยู่กลาง มีพระวิหารสี่ทิศ มีพระระเบียงสองชั้น และทรงรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปขึ้น3องค์ เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารทั้งสามหลัง ซึ่งวัดแห่งนี้มีความงดงามในด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และศิลปกรรม และหนึ่งในพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่คือ พระพุทธชินราช พระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่ได้รับการยกย่องว่า เป็นพระที่สวยงามที่สุดของประเทศไทย จนได้รับการจำลองมากที่สุดด้วยเช่นกัน จนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ในปีพุทธศักราช 2458 พระพุทธชินราช หรือหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สูง7ศอก กว้าง5ศอก 1คืบ5นิ้ว ประดิษฐานอยู่ในพระวิหาร9ห้องที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ได้รับการบูรณะดูแลเป็นอย่างดี จนถือว่าเป็นวิหารที่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่ง และด้วยความเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้ทำให้ผู้คนที่นับถือมักมาขอพร ให้คุ้มครองแคล้วคลาดจากภัยอันตราย และหายจากอาการเจ็บป่วยได้ นอกจากนี้ที่วัดยังมีงานสมโภชพระพุทธชินราช ในช่วงวันมาฆบูชา หรือวันเพ็ญเดือน3ประจำทุกปีอีกด้วย วัดที่2วัดบ้านไร่ ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเขกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี หากเอ่ยถึงเพลงนี้ หลายคนอาจจะร้องอ๋อได้ทันทีว่า ต้องเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ พระเกจิชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งในวัดดังประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลวงพ่อคูณได้รับพลังศรัทธาจากผู้คนทั้งประเทศ ด้วยหลักการสอนแบบเมตตามหานิยม สอนด้วยภาษาง่ายๆ และด้วยความสมถะของท่านนั้น จึงเป็นพระที่เข้าถึงมวลชนได้ทุกระดับ ในสมัยก่อน วัดบ้านไร่เป็นเพียงสำนักสงฆ์ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โดยมีเจ้าอาวาสรูปแรกคือ พระอาจารย์เชื่อมวิระโช ซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อคูณ ตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กชายคูณอีกด้วย วัดนี้ได้ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา ถึงยุคที่หลวงพ่อคูณเป็นเจ้าอาวาส มีผู้มีจิตใจศรัทธาจำนวนมาก แวะเวียนมาหาสม่ำเสมอ พร้อมทั้งได้ถวายปัจจัยเป็นเงินจำนวนมหาศาล จึงทำให้วัดพัฒนาขึ้นมาก นอกจากนี้ได้มีการก่อตั้งมูลนิธิเพื่อสาธารณประโยชน์ต่างๆ เช่นการสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล ถึงแม้หลวงพ่อคูณจะได้มรณภาพไปแล้ว เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2558 แต่มูลนิธิต่างๆก็ยังดำเนินตามความตั้งใจ ที่จะช่วยเหลือชุมชนสืบไป ปัจจุบัน วัดบ้านไร่ มีการรักษาการเจ้าอาวาส คือพระภาวนาประชานรส และวัดแห่งนี้ยังได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา มีหอเทพวิทยาคม เฉลิมพระเกียรติ หรืออาคารปริสุทธโธปัญญา ซึ่งมีลักษณะเด่นเป็นประติมากรรมช้างอยู่บนบึงน้ำขนาด 30 ไร่ บนดาดฟ้าของอาคารแห่งนี้มีรูปปั้นหลวงพ่อคูณ และสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ ที่นี่จึงเป็นพุทธสถานนิกายเถรวาทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย บรรดาศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาในหลวงพ่อคูณยังคงพากันมากราบไหว้ ทำบุญ ขอพร ให้แคล้วคลาดจากพยันอันตรายอยู่เป็นประจำอีกด้วย วัดที่ 3 วัดท่าการร้อง มาถึงวัดในภาคกลางกันบ้าง กากุกากุ กุกากุกา นะโมพุทธายะ คือคาถาที่จะได้ยินมากที่สุดจากวัดแห่งนี้ ตามประวัติเล่าว่า เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระชยราชาธิราช โดยชื่อวัดการร้องนั้น ได้จากการรวมของสองวัด คือวัดท่าและวัดการร้อง เข้าด้วยกันในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หากย้อนกลับไปศึกษาพงศาวดาร จะพบว่า วัดท่าการร้อง มีบทบาทสำคัญมากมายในสมัยอยุธยา โดยถูกใช้เป็นค่ายของพม่าในช่วงก่อนจะเสียกรุง จนมีคำกล่าวว่า นกกาจากวัดการร้อง บินไปเสียบอกณยอดพระปราง วัดพระศรีมหาธาตุใจกลางกรุงอยุธยา น้ำตาหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงไหลนองพระเนตรอันเป็นลางบอกเหตุสิ้นแล้วแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ในปัจจุบันพื้นที่ของวัดท่าถูกรวมเข้ามาเป็นวัดท่าการร้อง โดยการร้องนั้นจะอยู่ทางทิศใต้ ซึ่งปัจจุบันเหลือแต่พระพุทธรูปซากเจดีย์รูปปั้นอีกาหนึ่งตัวและยังเหลือสถาปัตยกรรมสำคัญคือศาลาการประเรียนไม้สักริมน้ำเจ้าพระยาอุโบสถที่ใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรัตนมงคลหรือหลวงพ่อยิ้มอันเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน ตัวอุโบสถนั้นเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนมีสภาพสมบูรณ์หน้าบันเป็นไม้จำหลักสวยงามซุ้มประตูและหน้าต่างประดับลายรูปปั้นภายนอกมีกำแพงแก้วล้อมพระอุโบสถอีกชั้นหนึ่ง วัดท่าการร้อง นอกจากจะเด่นในเรื่องของการขอพรจากหลวงพ่อยิ้มที่ต้องตั้งจิตอธิษฐานขอพรที่ต้องการเพียงข้อเดียวเท่านั้นแล้ว ยังได้รับความนิยมเรื่องเครื่องรางของขลังอย่างตะกรุดสาลิกาลิ้นทองที่เป็นวัตถุมงคลชื่อดังของทางวัดอีกด้วย วัดที่ 4 วัดสมานรัตนาราม วัดสวยสงบร่มรื่นริมแม่น้ำบางปะกง ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนัก เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความสูง 16 เมตร ยาว 22 เมตร เนื้อชมพู พระหัตถ์ซ้ายถืองาหักพระหัตถ์ขวาถือดอกบัว รอบฐานมีพระพิฆเนศ 32 ปาง และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนนับถืออีกมากมายเช่น พระธาตุอินแขวนจำลองหลวงพ่อองค์ดำ หลวงพ่อประธานพรขอโชคลาภพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานบุตรและโชคลาภเป็นต้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลกันมาสักการะ ขอพรให้ได้ผลสำเร็จดังใจหวังปรารถนาจากวัดแห่งนี้กันไม่ขาดสาย จากคำบอกเล่าถึงที่มาของวัดนี้กล่าวกันว่าณตำบลบางแก้วมีท่านขุนนามว่าขุนสมานจีนประชามีน้องสาวหนึ่งคนชื่อนางยี่สุนวิริยะพานิชและท่านขุนมีภรรยาอีก2 คนคือนางทิมและนางส่องสืบสมาน เมื่อท่านขุนถึงแก่อนิจกรรม น้องสาวและภรรยามีความตั้งใจจะสร้างวัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้จึงตั้งชื่อว่าวัดใหม่ขุนสมานเพิ่มนคร แต่ชาวบ้านทั่วไปมักเรียกว่า วัดใหม่ขุนสมาน โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จทางชลมารผ่านมาและทรงแวะเยี่ยมวัดแห่งนี้อีกด้วย แต่ด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปทำให้วัดแห่งนี้เสื่อมสภาพทรุดโทรมลงเป็นอย่างมาก จนเมื่อปีพุทธศักราช 2543 พระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณ ซึ่งเพิ่งบวชได้2 พรรษา เห็นสภาพเสื่อมโทรมของวัด จึงเกิดความสังเวชจึงปวารณาตนตั้งจิตอธิษฐานและลงมือบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้จนทำให้วัดใหม่ขุนสมานพัฒนาไปอย่างมากกลายเป็นวัดที่สวยงามสะอาดและเป็นสถานที่ที่ให้ความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างเห็นในทุกวันนี้ ที่นี่ยังมีตลาดน้ำสำหรับที่พักผ่อน หาซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วย รวมถึงจุดถ่ายรูปสวยงาม อย่างพญานาคที่ตั้งอยู่ริมน้ำบางปะกง เรียกว่ามาที่เดียวได้ทั้งความอิ่มใจ อิ่มกาย และสบายตาจริงๆ วัดที่ 5 วัดมหัตตมังคลาราม เดินทางลงสู่ภาคใต้ เพื่อสักการะวัดมหัตตมังคลาราม หรือวัดหาดใหญ่ใน แต่เดิมเมื่อปีพุทธศักราช 2488 ที่นี่จัดตั้งเป็นสำนักสงฆ์มาก่อน อีก2 เดือนต่อมา จึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นวัดอย่างเป็นทางการ และในปีพุทธศักราช 2497 ก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ภายในวัดแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ที่มีความยาว 35 เมตร สูง 15 เมตร กว้าง 10 เมตร ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก บริเวณฐานของพระมีศิลปะลายปูนปั้นสวยงามชดช้อยโดยรอบ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานนามให้ว่า พระพุทธมหัตตมงคล แปลว่า พระพุทธเจ้าผู้ทรงบรรลุถึงความเป็นใหญ่ เป็นมงคล โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์ ในขณะที่ดำรงพระยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับวัดนี้ไว้ในพระราชานุเคราะห์ และพระราชทานนามวัดนี้ใหม่ว่า วัดมหัตตมังคลาราม ให้สอดคล้องกับนามของพระพุทธไสยาสน์ประจำวัด พร้อมด้วยพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้หล่อพระนามาภิไธยย่อ มวก.ติดซุ้มประตูด้วย นอกจากนี้ยังมีห้องพระใต้ฐานพระนอนอีกหนึ่งห้องใหญ่ๆ สามารถเข้าไปสักการะได้ และในบริเวณวัดยังมีเรือพญานาค7 เศียรจำลอง ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ในซุ้มสวยงาม ใต้ต้นไทรขนาดใหญ่ที่ให้ความร่มรื่นสบายใจยามที่เข้ามาในวัด รับรองว่า อิ่มบุญสุขใจเมื่อได้ไหว้พระขอพรจากวัดแห่งนี้แน่นอน และนี่ก็คือ 5 วัดทั้ง 5 ภาค ที่พาไปชมกันในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ